กำลังหลงในทุกทั้งสุข,สขและทุกข์อะค่ะเราจะมีคําแนะนําให้เขาเห็นสุขและทุกข์ยังไงะคะท่านอาจารย์ที่เขากําลังหลงอยู่ใช่ไหมทั้งสุข,ก,ขาการเกิดดับของความคิดของเขาและยังติดบ่วงในตรงนั้นเราจะมีวิธีการแนะนําให้เขาเห็นจุดตรงนั้นได้ยังไงอืมอจากคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ยต้องได้ฟังธรรมก่อนการได้ฟังธรรมเนี่ย ถูกนำพาจากใครจากกัลยาณมิตรนะมิตรที่ดีเป็นรุ่งอรุณของธรรมะทําให้คนคนนั้นเนี่ยได้ไปฟังธรรมนะการได้ฟังธรรมเขาจะได้ขยับชั้นจากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นปุถุชนผู้ได้สดับนะจากปุถุชนผู้ได้สดับเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาไปลนะจะเริ่มสดับมากทรนะงจําไดนะ้จะเริ่มมีความคล่องปากขึ้นใจ จะเริ่มเอาธรรมะไป่ข้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจําไว้นะทำทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันท่าจะเกิดขึ้นจะมีความอุตสาหะพยายามในการประพฤติปฏิบัติต่อเริ่มมาจากการได้สดับทั้งสิ้นต้องให้เขาได้ฟังคําตถาคตนะอันดับแรกเลยจะทําไงก็ตามในครั้งก่อนเนี่ยพรามณ์คนหนึ่งอยากให้พราหม์อีกคนหนึ่งไปไปฟังธรรมพระเจ้ชาวชวนยังไงก็ไม่ไป เอามือจิกมวยผมไปเลยลากหัวไปนะปรามคนที่ถูกจิกมวยผมก็บโอ้โหจะเอาเป็นเอาตายกันถึงขนาดนี้เลยเหรออ้าวงั้นไปก็ไปอย่างนี้ก็เลยยอมไปฟังได้ฟังแค่นั้นน่ะศรัทธานะเข้าใจอ๋อธรรมะพระเจ้าเป็นอย่างนี้นะเหมือนมีอยู่คนหนึ่ง <c oughs> นะเขาก็ได้ยินได้ฟังพุทธวจนะมา แบบในทางที่ไม่ดีคนโน้นคนนี้ว่าอย่างโน้นอย่างนี้พอวันหนึ่งเขาได้ไปฟังธรรมเขาบอกว่าอ๋อพุทธวจนะเป็นอย่างนี้เองเข้าใจแล้ว <c oughs> ต้องได้มาฟังจริงๆฟังคนโน้นคนนี้มาไม่เคยฟังคําศาสดาสักทีหนึ่งก็จะปรุงแต่งไปว่าคอาง,งคอย่างนั้นมั้งคงอย่างนี้มั้งพอได้ฟังจริงๆเข้าใจเกิดศรัทธาบอก <c oughs> มีอีกไหมเนี่ยซีดีหนังสือเนี่ยขอฟังหน่อยนะศรัทธาเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม โนะยมพ่อของโยมอยู่คนหนึ่งพ่อของโยมอยู่คนก็ <c oughs> ไม่ฟังเหมือนกันลูกเขาก็อยากให้พ่อฟังอุตส่าห์พาพระไปบรรยายที่บ้านพ่อก็ขับรถหนีไปเลยนะพอพระเทศเสร็จค่อยกลับเข้ามานะลูกก็หาอุบายต่อต้องให้ได้ฟังนะขับรถพาพ่อกลับบ้านเปิดซีดีบังคับฟังไปตลอดทางสามชั่วโมงนะ อพอลงรถเสร็จพ่อบอกมีอีกแผ่นไหมลูกขอฟังหน่อยสิลูกชื่นใจแล้วได้ผลแล้วนะเนี่ยขอให้ได้ฟังสักนิดเข้าใจและโยมต้องเชื่อว่าคนได้ฟังคําพระเจ้าเนี่ยนะอยู่หมัดแน่นอนนะจะเกิดศรัทธานะอคิเวสนะเนี่ยนักโต้วาทาเนี่ยมือหนึ่งเลยในยุคนั้นเนี่ยนะใครโต้วาธากับเขาเนี่ยเขาบอกเงื่อต้องหยด นะแม้แต่เสาหินยังสันหล,ลัว <c oughs> เขาก็เลยบอกวันนี้จะไปล้มวาท่าสมณะโคดมพาเจ้าลิชวีห้าร้อยไปเป็นพยานเลยแต่พอโต้วาทะอคิเวิสนะกลับเงืยยดนะเองนะล้มวาทะาผู้เจ้าไม่ได้และต้องประกาศยอมแพ้ด้วยนะแล้วก็เลยสรรเสริญและชมผู้เจ้าบอกว่า บุรุษมาเจอกองไฟใหญ่ก็ดีมาเจอช้างตกมันก็ดีมาเจออสรารพิษร้ก็ดียังพออาตัวรอดได้แต่มาเจอสมณโคดมเนี่ยเอาตัวไม่รอดเลยนะอะบางคนสรรเสริญพระเจ้าบอกว่าอย่าไปโต้วาทะกะสมณโคดมเลยเหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหินมีแต่ฟันจะหักหรือเอาสายบัวไปฟาดภูเขามีแต่สาบัวจะแตกนะ ทุกคนในยุคนั้นเนี่ยจะยอมรับผู้เจ้าว่าโอ้โหเจ้าเนี่ยเก่งมากนะอ่าและใครฟังทำผู้เจ้าเนี่ยอยู่หมดนะอ่าขนาดเทวทัตส,ส่งคนมาจ้างคนมาฆ่าผู้เจ้าจ้างสองคนมาฆ่าจ้างสี่คนมาฆ่าสองคนจ้างแปดคนมาฆ่าอีกสี่คนจ้างสิบหกคนมาฆ่าอีกแปดคนฆ่าตัดตอนนี้มีมานานแล้วนะ,ะมาเป็นฆ่ากันเป็นทอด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  ปรากฏว่าผู้เจ้ากลอมอยู่หมัดหมด <c oughs> มาฆ่าเหรอมาฟังธรรมก่อนนะอ่าเรียบร้อยเปลี่ยนใจนะอ่าองค์ุลิมานก็เปลี่ยนใจเหมือนกันนะโยนอาวุธเครื่องประหารทิ้งหมดนะนั้นก็เลยบอกว่าขอให้ได้ฟังสักนิดหนึ่งเนะอ่มหาอุบายใดก็ทำให้เขาได้ฟังสักหน่อยนะวันก่อนก็มีคนพาพี่ชายมา บอกพี่ชายเนี่ยโอ้กินเหล้าเมายาเรื่องศาสนาไม่เอาวัดวาไม่เกี่ยวข้องนะมาปุ๊บเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาบอกมาเที่ยวเที่ยวป่านะอืมพอพามา <c oughs> ก็มานั่งคุยกันคุยกันไปคุยกันมาเขาก็แย้งเลยศาสนาไม่ได้เลือกอย่างโง่อย่างงี้แย้งไปพระอย่างโง่อย่างง,างี้อาตอมาก็แก้ไปทีเรื่องทีเรื่องทีเรื่อง,องนะก็เข้าใจได้หมด ก็กลับไปเขาแจ้งมาว่าน้องชายาไม่เคยนั่งสมาธิเลยตกเย็นวันนั้นบอกว่าพี่นั่งสมาธิทำยังไงเนี่ยอยากนั่งบ้างละนะอ่าบอกว่ารถของน้องเป็นรถที่สะอาดมากนะระวังรักษามากมาขอพี่บอกว่าสติกเกอร์พุทธะมีไหมอยากติด <laughs> พี่ชายปื้มใจนะเปลี่ยนน้องได้ได้ฟังธรรทนะธรรม,มาผู้เจ้านประกอบด้วยเหตุผลนะปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยสิ่งที่เขาเข้าใจอยู่เนี่ยมันผิดพลาดคาดเคลื่อนะ <c oughs> <c oughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อินทรีย์แต่ละคนด้วยนะ อ,อินทรีย์น้อยมากก็อันนี้ช่วยไม่ได้นะแต่ก็ให้เราเพียรพยายามต่อไปอย่างน้อยให้แค่ให้เขาได้เป็นผู้ได้สดับเอาละได้ฟังคำุูธเจ้าเหมือนปริพภาชกอ่ะเราก็คิดว่าเขาเป็นปริพภาชกสักคนลวกันนะพามาฟังธรรมเสร็จแล้วซึ่งผู้เจ้าบอกถึงแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียวข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนานพอละ นะเดี๋ยวคเขาค่อยๆ <c oughs> ต่อยอดไปได้เองนะแล้วเราก็ต้องวางใจว่าพระองค์บอกตถาคตเป็นเพียงผู้บอกนะเราก็เป็นเพียงผู้บอกเท่าน,นั้นค่อยๆบอกไปบอกไปแค่นั้นแล้วเราก็วางใจว่าเขาได้ไม่ได้ก,ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์เขาด้วยเป็นหลักพยายามพยายามต่อไป <c oughs> <c oughs> บางที มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งพยายามมากเลยให้สามีมาวัดพยายามมาสิบกว่าปีนะ,อะพอสามีเข้าใจมาวัดเสร็จภรรยาหายไปเลยไม่เคยเข้ามาเลยแต่สามีมาทุกวันอา่าวมันกลับกันเนาะ <c oughs> ไอท้ทีแรกอยากให้สามีมาพอสามีมาเป็นประจำโอ้นั่งอ่านปฏิจจสุบาทุกวันเลยเมียาหายไปจ้อยนะไม่โผล่เลย นี่ก็เห็นความพยายามนะสิบกว่าปีเออก็เลยดูคนเราเนี่ยบางทีถ ja> ึงเวลาเขาจะเปลี่ยนคนคนนี้อาจใช้เวลาห้าปีคนนี้สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีเขาเปลี่ยนได้ก็เอาละพอใจแค่นั้นนะหน้าที่เราก็คือให้ข้อมูลไปเรื่อยๆเดี๋ยวธรรมะพูะเจ้าเนี่ย ซึ่งเป็นอนุสาสนีปฏิหารจากกล่อมเกลาจิตใจเขาเองอพระอาจารย์คะค่ะอากาพระอาจารย์อาจจะมีลูกศิษย์ที่มาใหม่ในวันนี้สองสามท่านน่ยนะคะทีะะเป็นเพื่อนอาจจะยังแบบให้พระอาจารย์ให้พระอริยสัจสรรีง่ายๆให้ฟังค่ะจร <c oughs> ิงๆแล้วอริยสัจสีเนี่ยสามารถครบด้วย การจเจริญอนาปาณสติเพียงอย่างเดียวาสามารถาเข้าถึงมรรคนิพพานได้เลยในแต่ละวันเนี่ยที่เราใช้ชีวิตเนี่ยใจเราก็ล่องลอยไปคิดโน่นคิดนี่เพียงโยมเอาใจเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจโยมระลึกถึงลมหายใจได้ในแต่ละวันเนี่ยวันละครั้งสงครั้งสครั้งสี่ครั้งก็ยังดี รละลึกลมหายใจได้แม้เวลาขนาดไหนผู้เจ้าบอกชั่วการลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ก็ได้อน,นิสง์แล้วไม่เหินห่างจากฌานแล้วผู้เจ้าบอกว่าถ้าภิกษุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือนะเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทําตามคําสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบินตาบัตของชาวเว่นแว้นเปล่าจะป่วยกล่าวปลายึีเมื่อกระทําให้มาก ซึ่งอาณาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีนะดังนั้นมรรควิธีต่างๆต้องใช้มรรควิธีที่ออกจากปากพระาศาสดาในเมื่อพระาศาสดาของเราสูงสุดสุดยอดแล้วบอกอย่างนี้และพระองค์ก็ทําอย่างนี้ด้วย <c oughs> คืออาณาปานสติทําอย่างนี้ด้วยจากพระสูตรไหนพระสูตรที่พงค์บอกว่าเมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์นะ เราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออาณาปานาสติสมาธิก่อนที่พระเจ้าจะตัดสั้เป็นโพธิสัตว์เนี่ยพระองค์อยู่ด้วยการรู้ลมหายใจทําให้กายของพระองค์เนี่ยไม่ลําบากตาของพระองค์ก็ไม่ลําบากและจิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทา,านบอกภิกษุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายเนี่ยต้องการให้กายเธอไม่ลําบากสายตาเธอไม่ลําบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซอาณาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทําไว้ในใจให้เป็นอย่างดีเนี่ยหลังนั้นถ้าโยมเจอพระศาสดานะวันนี้ไปกราบพระพุทธเจ้าพู้เจ้าบอกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็มีหน้าที่ทําตามเดินตามเพราะเราศรัทธาว่าท่านตรัสรู้จริงนะพเจ้ายังใช้พระองค์ยังใช้อานาปานสติ เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่เกือบทุกครั้งที่จำพรรษาการตลอดสามเดือนที่องค์จำพรรษาพระองค์อยู่ด้วยการรู้ลหมหายใจเข้าออกทำเป็นตัวอย่างให้ดูเห็นนะ <c oughs> <c oughs> พระองค์ยังบอกอน,นิสง์ของการเจริญอาณาปานสติไว้อีกมากมายมากกว่ามากัามากวิธีอื่นๆอ,อ,อีกมากนะดังนั้นเมื่อเราจะเดินตามพระศาสดาเราจะเดินตามความชอบความอยากของเราหรือ ุเจ้าบอกไม่ใช่มหาชนจะเดินตามที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ดังนั้นเมื่อพระองค์สรรเสริญอาณาปานสติและตัวพระองค์เองก็ใช้เราก็มาเจริญอาณาปานสติกันอย่างนี้แล้วก็มาศึกษาว่าอาณาปานสตินั้นทําอย่างไรพระองค์ก็สอนตั้งแต่การนั่งบอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้สู่เรือนว่างก็ตามไปหาคนไม้หาเรือนว่างอยู่ นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นนี่ทำแค่นี้อนาปานสติหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ถ้าจิตของเราหลุดออกจากลมหายใจไปทำอย่างไรพระศาสดาให้ละนันทิคือความเพลินนะอย่าให้จิตเพลินไปกับความคิดมากนักนะให้รีบละแล้วดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนเสาเขืนเสาหลักของจิตนะบอกลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายขณะที่รู้ลมหายใจเนี่ยเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำและกําลังมีความเพียรเผากิเลสน,นะข้าโยมมาจิตมารู้ลมหายใจผู้เจ้าบอกเธอเพียรเผากิเลสละอืมไม่ต้องคิดอะไรมากเอาจิตมารู้ลมหายใจเข้าไว้กิเลสได้ถูกเผาไปตลอดเวลาเห็นนะง่ายมากเลยไม่ต้องทําอะไรมากนะอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆนะ จิตหลุดไปละความเพลินกลับมารู้ลมนะวันหนึ่งทําได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าน้อยเกินไปเหมือนจับนกด้วยมือบีบแปลงไปนกตายจับหลุมไปนกหลุดมือ,นะอรู้ลมหายใจแล้วเห็นการเกิดดับเราจะเห็นจิตมันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่าลำคาญเวลาจิตเปลี่ยนธรรมชาติของจิตมันจะเกิดดับตลอดเวลาของมันเอง ก็เหมือนยมไม่ลาคาญฝนตกแดดออกอ่ะนะแดดออกเราก็เข้าร่มฝนตกเราก็เข้าร่มซะเราก็ไม่ไม่เป็นนั่งด่าว่าแดดออกฝนตกเหมือนกันจิตมันจะเกิดดับอย่าไปลาคาญอย่าไปทำไมจิตฉันไม่นิ่งนะอย่างนู้นอย่างนี้ก็จิตมันเป็นอย่างนั้นพระเจ้าบอกเลยว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนคือใจบ้างวิญญาณบ้างนั้นเหมือนกันนะักสามันนี้ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนจิตมันจะเกิดมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับดังนั้นธรรมดาเลยมันเปลี่ยนแปลง <c oughs> แค่ว่าเรารู้การเปลี่ยนแปลงของมันเมื่อมันเปลี่ยนปุ๊บเรารู้กลับมารู้ลงมันเปลี่ยนไปเรารู้กลับมารู้ลงหน้าที่เราทำแค่นี้นะเข้านิพพานได้แน่นอนนะอืม